วันนี้ก็อยู่คนเดิมนะโซล่าเกมทีวี channel นะวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการขี่ม้านะ ขี่ม้านะด้วย โดยการใช้แค่3อย่างเท่านั้น เอ้ย ไม่ใช่สิ5อย่างอะ5อย่าง5หรือ6 5ครับผมก็5นี่ครับที่คุณใช้5อย่างนี้นะครับ ไอ้ไข่ตรง2อันนี้ไม่เกี่ยวนะ เดี๋ยวเราโยนทิ้งก่อน เก็บหวี โอเคครับ เมื่อคุณเอามาแล้วนะ5อย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวสักครู่นะ ถ้าสมมติใครมองไม่เห็นวิธีลงจากมาเนี่ย คุณจะเห็นตัวนั่งเนี่ยที่มันย่อกด2ครั้ง มันก็จะลงให้ นะ มาเริ่มวิธี ตอนแรกนะ ให้คุณออกห่างๆนะ ออกห่างม้าต้นอื่น โอเคเมื่อคุณคิดว่าออกห่างมากแล้ว เอาไข่ม้านะ อย่างเช่นคนเอาตัวนี้ ให้อาหารมันโดยการกดค้าง ไม่ต้องกด F D D ไม่ต้องกด F E E D นะ ไม่ต้อง แล้วก็ลืมไปต้องมีช่องว่างอย่างนี้ด้วยนะ กี่ช่องก็ได้นะแต่ ให้มีมาก มีแค่1ช่องก็ได้ครับ โอเคเมื่อคุณเสร็จแล้วกดตัวนี้ครับเพื่อนั่ง นี่ครับแล้วคุณก็ให้หามาแล้วมันก็จะขึ้นรูปหัวใจให้นะครับ แล้วมันจะขึ้นเนี่ย Open อะไรไม่รู้จำไม่ได้ กดใส่อ่านนะครับแล้วคุณก็ได้ครับเมื่อผมกดใส่ก่อน มันก็จะเป็นม้ากระถางทอง อย่างนี้นะครับประมาณนี้ เอาประมาณว่าข้าวของม้าก็คือ หญ้า ข้าวที่สุกแล้วนะครับ สุกเกี่ยวได้แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ